สวัสดีครับ ช แนล Gingerhair ARPG กลับมาอีกครั้งกับ Last Epoch วันนี้นะครับจะมาพูดถึงค่าที่กระทบผู้เล่นอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เล่น Last Epoch อยู่ ค่านั้นเนี่ยมีชื่อว่าค่า critical นะครับ critical chance นะครับ ซึ่ง critical chance เนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับ critical multiplier หรือว่า critical damage ของบางเกมด้วย แต่part นั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเข้าใจนะครับ การทำนะครับ การทำ critical damage ก็คือการที่เวลาเรา critical แล้ว damage มันจะสูงขึ้น เพราะฉะนั้น part นั้นจะไม่อยู่ในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยเอามาอธิบายพื้นฐานกันก่อนว่า critical คืออะไร critical นะครับคือการโจมตีปกตินะครับที่นะมันเกิดโอกาส critical แปลว่าวิกฤตอะเนาะแต่จริงๆก็คือเป็นการโจมตีที่บังเอิญไปโดนจุดสำคัญของศัตรู ถ้าจะมองให้เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นการโจมตีเหล่านั้นมันก็จะแรงกว่าปกติ ทีนี้ build หลายๆ build เนี่ยก็เลือกเอา critical chance มาใช้นะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ย critical จะสเกลไม่ดีเท่ากับหลาย ๆ เกม อย่าง Path of Exile หรือว่า Diablo สี่ เองก็ดีนะครับ แต่มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่หลาย ๆ build ที่สามารถทำได้ build ตีใกล้ build ธนูนะครับ จะใช้ในการพัฒนา damage ของตัวเอง ทีนี้นะครับ ปัจจัยแรกก่อนนะครับ เกมนี้เนี่ยแบ่ง critical ออกเป็น สี่ ส่วนย่อยนะครับ สอง ส่วนหลักใหญ่ ๆ นะครับ ถ้าเรากดตัว C ขึ้นมาในหน้าแรกหน้า damage นะครับ เราจะเห็น critical chance spell critical chance melee critical chance แล้วก็ bow critical chance อย่างหนึ่งที่เราไม่เห็นนะครับ อาจจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับของจอนะตอนนี้ อย่างหนึ่งที่เราไม่เห็นนะครับคือ minion critical chance อันนี้ขอแยกไปเป็น part minion โดยเฉพาะนะครับ ไม่เกี่ยวกับเราแล้วก็ไม่เกี่ยวกับคลิปเราในตอนนี้ เราจะเห็นว่า critical chance เนี่ยของผมอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ spell critical chance เก้าเปอร์เซ็นต์ melee critical chance เก้าเปอร์เซ็นต์ bow critical chance เก้าเปอร์เซ็นต์โดยที่เราถอดของที่เกี่ยวกับ critical chance เกือบทั้งหมดออกอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าคลิปนี้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วทุกคนเข้าใจนะครับ เราจะมาลองคำนวณกันว่า critical chance ของเรา เวลาที่เราใส่ของจนครบมันควรจะเป็นเท่าไหร่ เพราะอะไรนะครับ อย่างแรกนะครับ ขออนุญาตเปิด Paint ที่ทำไว้ขึ้นมานะครับ critical chance ของเรานะครับ base ใหญ่เนี่ยคือตัว critical chance หรือที่หลาย ๆ คนอาจจะเรียกว่า critical chance global นะครับ global ก็คือค่าที่ส่งผลกับทุกค่านะครับ critical chance แตกออกเป็น สาม ประเภท spell melee bow โดยที่ค่าขั้นต่ำของทั้ง สาม ประเภทนี้จะเท่ากับ critical chance global ของเรา ตัวอย่างครับ เลขสีเหลืองผมสมมุติว่าตัวละคร A นะครับ มี critical chance อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น spell critical chance ของตัวละครนี้จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกบวกบวกอะไรไม่รู้แล้วแต่เราจะใส่ของเข้าไป เช่นเดียวกัน melee critical chance ก็จะเป็น ยี่สิบ บวกบวกบวกอะไรไม่รู้แล้วแต่จะใส่ของเข้าไป bow ก็เช่นกัน เลขสมมุติครับ สมมุติออกมาว่าตัวละครนี้ build แปลกๆ build critical chance ทั้ง สาม ประเภท ให้สูงนะครับ ปรากฏว่าค่าออกมาดังนี้เลขสีส้มครับ สี่สิบห้า spell แปดสิบ melee และ เจ็ดสิบ bow สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าเราเอาตัวละครนี้ไปใช้ skill ใน map นะครับ และ map ไม่มีนะครับ mod หลบ critical นะครับ หรือ critical avoidance ตัวละครใช้ skill tag ต่างๆ tag skill คืออะไรครับนะหลายๆคนยังสงสัยกับเรื่องนี้อยู่กดตัว S ขึ้นมาครับ ลากไปที่ skill ที่เราต้องการรู้ อย่างเช่นนะ skill ผมใช้ skill wall pad นะครับ เอาเมาส์ลากไปที่ wall pad ครับ จะมี tag void tag melee นะครับ ตีใกล้ หนึ่ง อย่างละ เจอ tag ที่เราเกี่ยวข้องหรือยังครับ melee เพราะฉะนั้นมันเป็น melee แต่ถ้าเราเลือกมาที่ smite smite เป็น spell มี tag spell นะครับ เพราะฉะนั้นเกิดความแตกต่างขึ้นนะของ tag ต่างๆของ skill เราจะรู้ได้ไงว่า skill เราใช้เอ่อ critical แบบไหนก็ดูที่ tag นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าเราเอาตัวละครนี้ซึ่งมี critical chance ต่างๆ ที่โชว์อยู่ในตารางตัว C หรือว่าเอ่อ paint นะตอนนี้อยู่นะครับ สี่สิบห้า แปดสิบ และ เจ็ดสิบ ถ้าเราใช้ skill ที่มี tag spell crit chance ของมันจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ เก้า ครั้งจาก ยี่สิบ ครั้ง ถ้าเราใช้ skill ที่มี tag melee หรือ tag ตีใกล้ โอกาส critical ก็จะอยู่ใน แปด ใน สิบ หรือ สี่ ใน ห้า นะครับ ถ้าเราใช้ skill ธนู มี tag ธนู โอกาส critical จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ แต่ถ้าเราใช้ skill ที่ไม่มี tag เหล่านี้เลย ซึ่งมันมี skill พวกนั้นอยู่ ไม่มี tag เหล่านี้เลยนะครับ critical chance จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเราใช้ skill dot หรือ damage over time critical chance จะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แปลว่า dot crit ไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ เราจะคำนวณยังไงว่าเมื่อไหร่ critical chance เราจะพอนะครับ อย่างแรกก็คือ critical chance เนี่ยมันขึ้นไป cap ได้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์การมี critical chance ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต่างจากการมี critical chance ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต่างกันนะครับ ไม่มีเออสถานะไหนจริง ๆ มีสถานะหนึ่งในเกมนะครับ เรียกว่า blind นะครับทำให้คุณตาบอดที่ลด critical chance ได้ แต่ปกติแล้วไม่มีใครที่ดัน critical chance ให้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสถานะ blind ไม่ใช่สถานะทั่วไปที่จะติดได้ปกตินะครับ monster ต้องเป็น monster พิเศษจริง ๆ นะครับ และมักจะเป็นสถานะที่เราวางใส่ monster ด้วยซ้ำนะครับ วิธีการคำนวณครับ มันคือ ห้า บวก flat crit นะครับ บวกวงเล็บ increase คูณ base ภาษาอังกฤษเยอะตัวแปรเยอะสับสนไหมครับ สับสนจริง ๆ แล้ว mod ของ critical ในเกมนะครับ มีแค่ สอง ประเภท ถ้าเป็น critical chance นะครับ มีแค่ สอง ประเภท คือ mod ที่เขียนว่าบวก critical chance แบบนั้นนะครับ ผมขอนิยามว่ามันคือ flat critical นะครับ ก็คือตัวแปรแรกในวงเล็บของเรา ถ้ามี mod ที่เป็นบวก critical chance นะครับ ไม่มีคำว่า increase เขียนเป็นบวกและตามด้วยเลข เหล่านั้นคือ flat นะครับ ให้เราเอาไปบวกกับเลข ห้า เลข ห้า มาจากไหนครับ ทุกตัวละครในเกมมี base critical chance อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้น flat เอาไปบวกกับเลขแรกนะ บวกได้เท่าไหร่ รวมกันนะครับ ลากลงมาสีเหลืองเราเรียกว่า base crit นะครับ base crit นะครับ แล้ววงเล็บหลังครับ จะเป็นวงเล็บที่ค่า increase จะเริ่มมีผล บางครั้งนะครับ หลายคนสับสนมาก เฮ้ย ผมใส่ของชิ้นหนึ่งมันเขียนว่า increase critical chance สองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทำไม critical chance ผมมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันบวกมัน increase ตั้ง สองร้อยทำไมมันเป็น ยี่สิบ ล่ะทำไมมันไม่เป็น สองร้อยห้า ใช่ไหมครับ ก็เพราะว่า increase เนี่ยไม่ได้เอาไปคูณกับทั้งหมด เห็นเครื่องหมายระหว่างวงเล็บใช่ไหมครับ มันคือการเอาไปบวก แต่ part ที่มันเอาไปคูณเนี่ยคือมันเอาไปคูณ base เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้เพิ่ม base เลย ไม่ได้เพิ่ม flat crit เลย ไอการคูณข้างหลังเนี่ยมันเอาไปคูณกับ ห้า นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์คูณห้าเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือ สองร้อย คูณ ห้า หาร ร้อย นั่นก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพอเรามีสูตรนี้แล้วนะครับ เรามาดูที่ตัวละครผมนะครับว่ามันเป็นไปตามที่มันสมควรจะเป็นไหมตัวละครเรามี base crit อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ และตอนนี้ไม่มี passive ไหนเลยที่บวก critical chance เช่นเดียวกันนะครับ ในตัวไม่มีของชิ้นไหนเลยที่บวก critical chance ไม่มีนะครับ เช่นกัน idol ก็ไม่มี idol ชิ้นไหนเลยที่บวก critical chance คำถามคือแล้วทำไมนะครับ แล้วทำไม Critical chance ตอนนี้นะครับถึงอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ถึงอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ได้ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ผมมี base อยู่ ห้า นะครับ แล้วบังเอิญว่า blessing ของผมเนี่ยนะครับ ผมเลือกใช้ blessing ที่บวก critical chance เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ increase โทษที increase critical chance เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาเลขไปแทนค่าเลยครับ base เรามีอยู่ ห้า flat เรามีอยู่ ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นในวงเล็บ ห้า บวก ศูนย์ แปลว่า base critical จริงๆ เนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ข้างหน้าแยก ห้า ไว้นะครับ ข้างหลังกดเครื่องคิดเลขตามได้ครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เอามาคูณกับ base ซึ่ง base คือ ห้า นะครับ เจ็ดสิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า แปด ห้า สี่สิบ สามร้อยเก้าสิบ หารร้อยได้ สามจุดเก้า แปลว่า critical chance ของเราอยู่ที่ ห้า บวก สามจุดเก้า หรือ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเกมไม่โชว์ค่าที่เป็นทศนิยมนะครับ ปัดขึ้นมาเราก็เลยเห็น critical chance ของเราอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์คำถามคือถ้าผมอยากจะเพิ่ม critical chance ให้สูงสูง ผมควรจะถ้าเลือกได้นะครับ ผมควรจะใส่ใจกับ total increase ก่อนหรือ flat ก่อน เราก็มาลองกันเลยครับ เรามาลองจากการที่เราหาแหวนสักวงหนึ่ง แหวนที่ได้ชื่อว่าเป็นแหวนที่บวก critical chance เยอะที่สุดในเกมนะครับ เพราะบวกทั้งบนบวกทั้งล่างนะครับ ก็คือ Ring of the Third Eye ไม่ใช่แหวนที่ดีนะครับ เพราะว่ามันลด critical multiplier สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้า crit จะเบาลง แต่นะครับแหวนวงนี้บวก mod crit ข้างบน ห้าสิบ crit ข้างล่าง สามสิบ รวมกันเป็น แปดสิบ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คำถามคือทุกคนคิดว่าบวกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ Critical Chance จาก เก้า จะเป็นเท่าไหร่นะครับ เราไม่ต้องเดาครับ เพราะเราคำนวณได้นะครับ เรามี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ใช่ part base นะ มันคือ increase เอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปบวกกับ blessing ของเราครับ อีก เจ็ดสิบแปด นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เพราะฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขออกมาครับ เลขของเราจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หาร ร้อย คูณ ห้า แล้วก็บวกกับ ห้า เพราะฉะนั้นคำตอบคือ สิบสองจุดแปด ใส่แหวนแล้ว critical chance เราควรจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมนี้ไม่มีเลขอะไรที่ต้องเดาให้เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถคำนวณก่อนได้ทั้งหมด คำแปลคือ เอ๊ะ ผมใส่ของที่มี crit เยอะขนาดนั้น แต่ crit ผมขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับ จาก เก้า เป็น สิบสาม แหวนตั้งวงหนึ่งตั้งสล็อตหนึ่ง แล้วอะไรจริงๆ คือหลักการที่เราจะทำให้ critical chance เราสูงได้ เคล็ดลับมันอยู่ตรงที่ในสมการเนี้ยเลขที่มีผลมากที่สุดคือ flat crit นะครับ แล้ว flat crit มักจะอยู่กับ off hand นะครับ ก็คืออาวุธมือรองหรือ main hand อาวุธมือหลัก เพราะฉะนั้นนะครับ ในอาวุธโดยเฉพาะสายตีใกล้หรือธนูนะ เพราะสองสายนี้บวก base crit ได้ง่ายกว่า เขาเลยมักจะหา mod สีแดงที่ผมมีอยู่ตอนนี้ครับ บวก critical chance แม้กระทั่งจะบวกแค่ melee บวกแค่ตีธนูอย่างเดียว ไม่สำคัญ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราใช้ skill ประเภทอะไร เลขนี้บวก สิบห้า และบวกแค่ สิบห้า คำถามคือ ผมถอดแหวนออกเหลือ crit เก้า นะครับ ผมใส่อาวุธเข้าไป ทุกคนคิดว่าจาก เก้า เนี่ยเอาจาก สิบสาม ก็ได้อะจากตอนใส่แหวน สิบสาม เนี่ย ใส่อาวุธเข้าไปมันจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าคุณคิดว่ามันคือ สิบสาม บวก สิบห้า ก็คือ ยี่สิบแปด คุณคิดผิด เพราะว่าพอใส่เข้าไปแล้วนะครับ Critical Melee มันกลายเป็น ห้าสิบสอง เหตุผลก็เป็นเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มแค่บวก สิบห้า เข้าไปในวงเล็บแรก มันไปเพิ่มค่า base โดยรวมจากเดิมที่เรามีอยู่แค่ ห้า ให้กลายเป็น ยี่สิบ ไอ้ ยี่สิบ นี้เอาไปคูณในวงเล็บหลังด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับ บิวนี้เมื่อใส่ของครบ และอาวุธเราทำถูกต้อง เราจะสามารถดัน critical chance ของเราให้ขึ้นไปได้สูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่กด buff นะตอนนี้ เก้าสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เก้าสิบเอ็ด ถ้าเรากด buff หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ และนั่นไม่ได้ทำยากนะครับ บิวนี้ถ้าของดีจริงๆ ไม่ต้องกด buff ก็ critical chance ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ทีนี้พอ critical chance ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดผลดีอย่างไรนะครับ crit multi ของเราอยู่ที่ สองสามแปด ซึ่งก็ไม่เยอะ แต่โดยพื้นฐานแล้ว damage เราครับ คูณ สามจุดสามแปด คูณ สามจุดสามแปด โดยที่ crit chance เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่เรา crit ทุกครั้ง และนั่นนะครับ คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับ critical ในเกมนี้นะครับ แน่นอนพอ critical chance เราเต็มแล้ว เรื่องต่อไปที่เราจะทำเพื่อพัฒนา build เรา ถ้าเราต้องการเล่น build ที่ critical ก็คือการเพิ่ม critical damage นะครับ หรือเพิ่ม flat damage นะครับ อย่าลืม flat damage flat อะไรก็แล้วแต่สำหรับเกมนี้นะครับ มันอยู่ในวงเล็บแรก เพราะฉะนั้นมันมีผลมากเสมอ ถ้าคุณเลือกได้ใส่ค่าพวกนี้เข้าไปในอาวุธ ใส่ค่าพวกนี้เข้าไปใน stat ตัวละครของคุณ skill คุณก็จะแรงขึ้นมาก เช่นเดียวกับค่า critical ที่เพิ่มสูงขึ้น หวังว่าวันนี้ทุกคนจะเข้าใจ critical chance การได้มาวิธีคำนวณ และการทำงานของมันมากขึ้นนะครับ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ วันนี้ลาไปก่อนครับ